สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็มาพบกับ Blackrose อีกแล้วนะคะทุกคนวันนี้นะคะเราจะพาทุกคนนะคะมาแต่งหน้าในช่วงฮาโลวีนนี้นะคะทุกคนซึ่งเรานะคะมี inspiration นะคะจากฝั่งนี้นะทุกคนเราจะขึ้นรูปไว้ให้นะคะแต่ว่าเราเอามาดัดแปลงนะคะให้เข้ากับใบหน้าของเรานะคะก็จะได้ออกมาเป็นประมาณนี้นะคะทุกคนบอกไว้ก่อนเลยนะคะว่าเครื่องสำอางที่เราใช้วันนี้นะคะทุกคนเป็นเครื่องสำอางที่หาได้ง่ายมากๆเลยนะคะหรือว่าถ้าใครไม่รู้จะหาที่ไหนสามารถหาในแอปส้มได้นะคะทุกคนคือเหมือนแบบแต่งตัวมาเพื่อโปรโมทเขาเพราะว่าเสื้อก็เป็นสีส้มนะคะทุกคนก็นั่นแหละค่ะทุกคนใครนะคะอยากรู้ว่า makeup look นี้แต่งหน้ายังไงนะคะทุกคนก็ไปดูได้เลยค่ะ ตัวนี้เป็นของ Innisfree นะทุกคนเบอร์ที่เราใช้เป็นเบอร์ ยี่สิบสาม เอ็น นะคะก็คือจะเป็นโทนสีที่แบบโทนสีเหลืองติดเหลืองนะทุกคนแล้วก็เป็นสีที่สว่างกว่าผิวหน้าอย่างที่เราบอกไปข้างต้นนะทุกคนถ้างั้นก็มาเริ่มกันเลยค่ะ แป้งนะใช้เป็นแป้งของบูเต้เบอร์สามนะเอ้ยเบอร์สองนะทุกคนตัวนี้ ต่อไปเป็น contour นะทุกคนวันนี้ contour เราใช้เป็นของ Pink Fat สีเข้มนะคะทุกคนก็จะเป็นตัวนี้นะเป็นตลับนี้ราคาถูกและดีดีมากนี่นะทุกคนเราก็จะใช้เป็นแปรง contour แบบนี้นะคะ นี่นะใครเห็นแปรง contour บ้างแบบนี้นะ วันนี้จะปัดให้มันสูงๆนิดนึงนะทุกคน ทุกคนเห็นปะ ต่อไปนะคะเราก็ต่อไปนะเราก็จะลงแบบสีส้มของเรานะคะ ที่เราจะลงตรงช่วงหน้าผากแล้วก็ช่วงตานะทุกคน วันนี้นะคะเราใช้เป็นของซุปเปอร์มัมตัวนี้นะทุกคนน้องเป็นเบอร์ศูนย์สามนะครับซุปเปอร์มัมตัวนี้นะจะบอกว่าสีเข้มมากนะทุกคน แล้วก็สีสวยด้วย แล้วก็จะใช้แปรงแบบประมาณนี้นะทุกคน เตะน้อง แล้วก็ทา ลอง test สีก่อนนะ โอเค แล้วก็ทา ได้เลยค่ะทุกคน <laughs> ต่อไปนะคะเราก็จะมาเพิ่มมิติให้หน้านะทุกคน เราจะใช้เป็นของ Super Mom นะคะ แต่ว่าตัวนี้นะเป็นคอลเลคชันเดียวกันนะทุกคน เนี่ยเป็นคอลเลคชันเดียวกันแต่ว่าน้องเป็นเบอร์สองนะทุกคนในการมาแบบเพิ่มนิดนึงแบบเรารู้สึกว่าเวลาเราแต่งด้วยสีส้มมันจะอันนี้เกินไปไม่ค่อยมีมิตินะทุกคน ก็จะมาลงที่ตาเพิ่มนะคะ ต่อไปนะคะทุกคนเราก็จะลงอายไลเนอร์นะคะทุกคนพอให้ตามันดูเฉี่ยวมากยิ่งขึ้นนะทุกคนเป็นเริ่มค่ะ ตัวที่เราใช้วันนี้นะคะเป็นของ iMagic นะทุกคนเป็นแบบนี้ เห็นปะ มันลงกันนะคะ นี่นะคะทุกคนเราก็ไปเขียนอายไลเนอร์ทั้งสองข้างแล้ว แล้วเราก็เพิ่มใต้ตาลงไปนิดนึงนะทุกคน แล้วก็สิ่งต่อมาที่เราจะใช้นะเป็น glitter ของ โฟร์ ยู ทู นะทุกคน เป็นตัวนี้นะคะ เป็นเบอร์สี่นะทุกคน สีสวยมาก นี่นะคะ คุณเห็นปะ มันเวอร์ ต่อไปนะคะเราก็จะมาเขียนคิ้วนะคะ ตัวที่เราใช้เขียนเป็นของ Merista นะครับผม สีที่เราใช้นะคะ เป็นสีที่ชื่อว่า เอ่อ บราวน์นะคะ เป็นสีน้ำตาล ก็เลยคือปัดคิ้วก่อน ปัดคิ้ว แล้วก็เริ่มเขียนคิ้วได้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะก็คือเราก็คือติดขนตาปลอมเรียบร้อยแล้วนะทุกคน ก็จะได้ลุคประมาณนี้นะคะ เราจะมา shading ดั้งอีกรอบหนึ่งนะคะทุกคน ใช่ไหมคะตรงนี้เหมือนเดิม เป็นไฮไลท์นะครับผมวันนี้ใช้เป็นของตัวนี้เนาะ เบอร์ที่ใช้เป็นเบอร์ศูนย์สี่นะทุกคน นี่นะเปิดออกมานะเป็นแบบนี้ก็ใช้นี้แล้วก็ เนาะ ต่อไปนะก็จะเป็นลิปที่เราจะใช้วันนี้นะทุกคนก็คือเราเลือกมาทั้งหมดสี่แบบสี่สีเออสี่สีนะทุกคนก็จะได้เป็นประมาณนี้นะคะนะผมเริ่มแรกนะเราจะใช้สีที่เป็น tint ก่อนนะทุกคนแบบเป็น velvet เป็นเอ่อเป็น water เป็นนิดนึง <laughs> เออ water เป็นแบบเป็นน้ำนะทุกคน ก่อนนะเพราะว่าน้องจะได้ติดดีแล้วก็ทาค่ะ นี่ สีที่ใช้นะทุกคนเราอะใช้เป็นของเคที่ดอตัวนี้นะทุกคนเบอร์ที่ใช้นะ เป็นเบอร์ศูนย์เจ็ดนะทุกคนเออสีสวยมากถ่าย everyday look ได้แบบดีงามอะ เนี่ย ด้วยความเป็น water อะ มันก็จะแบบสบายปากมากเหมือนไม่ได้ทาทุกคน แล้วก็สีต่อไปนะที่เราจะใช้นะทุกคนเป็นสีของ Super Mom นะทุกคนเป็นคอลเลคชันนี้นะคะ สีที่เป็นแบบตัวที่เรารีวิวไปนะคะ ทุกคนสามารถย้อนไปดูคลิปเก่าก่อนหน้านี้ได้นะคะ ก็จะมีรีวิวของ Super Mom ตัวนี้นะ เบอร์ที่เราใช้เป็น อาร์ ซี สิบเอ็ด นะทุกคน นี่ เปิดมาจะเป็นประมาณแล้วก็อ่ะ <laughs> เปิดออกมาเท่าที่เราจะแบบอันนี้นะแล้วแท่งมันจะไม่หักนะทุกคน นี่ สีน้องจะมีความนูนะทุกคนดูดิ แล้วก็ใช้มือเกลี่ย ให้สีมัน blend blend ออกนะทุกคนเห็นปะด้านในก็จะยังมีสีอยู่นะเห็นไหม ข้างนอกก็จะเป็นสีนูนะทุกคน แล้วเราก็จะใช้อีกสีหนึ่งเป็นสีสุดเกือบสุดท้ายนะทุกคน ก็เป็นตัวนี้นะคะทุกคนเป็นของศาสีนะตัวนี้นะคอลเลคชันนี้นะคะทุกคน เบอร์ที่เราใช้เป็นเบอร์ศูนย์สามนะคะ นี่เป็นเบอร์ศูนย์สามนะคะทุกคนเห็นไหม โอเค เป็นเบอร์ศูนย์สามนะสี่นะคะทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้นะคะให้ดูก่อน เห็นปะก็จะมีความแบบเออเป็นอันนี้นะมีความติ่งแดงหน่อยแล้วก็มีความเป็นสีส้มนะเราก็เลยเลือกที่จะเอาตัวนี้มาทาเป็นตัวรองสุดท้ายนะทุกคน แล้วก็ทาประมาณนี้ อาจจะแบบไม่เต็มปากร้อยเปอร์เซ็นต์นะทุกคน เพราะว่าเราอยากได้แบบสี ombre แบบอาจจะแบบไม่ใช่สายฝอจัดขนาดนั้นนะ อ่าแล้วก็ อันนี้ อันนี้ก็ใช้มือแบบแทบๆเอานะ อันไหนแล้วก็เช็ดๆหน่อย สีแบบสวยมาก คือแบบสามสีนี้คือควรมีนะทุกคนคือแบบพอผสมรวมกันแล้วสวยมากคือแบบ เออมันสวยเว้ยแล้วก็อันสุดท้ายจะทาหรือไม่ทาก็ได้นะทุกคนแต่ว่าเราก็จะทานะตัวนี้เป็นของเอ่อ Pink Fat นะทุกคน ชื่อก็จะแบบว่าหายไปแล้วนะทุกคน ตัวนี้นะเป็นเบอร์อะไรอะ เอส ศูนย์หนึ่ง นะทุกคนน้องก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นใสๆแล้วก็มีกากเพชรข้างในนะทุกคนวันนี้เราจะทาน้องคนนี้นะทุกคนแล้วก็จะมาป้ายหลังมือก่อนเพราะว่าถ้าใช้ตัวเนี้ยสีมันจะติดแล้วเราขี้เกียจเช็ดนะทุกคน มันก็จะมีแบบตรงนี้เห็นปะเออแล้วก็ทาแค่แบบบางจุด ที่เราแบบอยากให้ฉ่ำ นี่น้องจะแบบไม่ฉ่ำมากนะทุกคน แต่ว่าจะมีกาบคงกาบเพชรก็จะเป็นประมาณนี้ปากก็จะดูฉ่ำดูเวอร์แบบ นี่นะทุกคนก็จะเป็น makeup ของวันนี้ makeup แบบของฮาโลวีนนะทุกคน เป็นแบบการแต่งหน้าแบบง่ายๆแบบง่ายจริงๆอ่ะทุกคนคือแบบ อันนี้กับเนี้ยคืออันเดียวกัน <laughs> คือสีเดียวกันแล้วเราก็เพิ่มมิติด้วยใช้สีอื่นใส่ลงไปนะทุกคนก็คือแบบเออทาลงไปเพิ่ม layer เพิ่มอะไรแบบนี้เพิ่ม glitter เข้าไปนะทุกคนตาก็จะได้ดูแบบเออฉันมีอะไรนะแบบเออ แบบฮาโลวีนนี้ฉันก็เด่นแหละหน้าผากเด่นขนาดนี้แต่แต่ยังไม่จบนะทุกคนคือในตัวอย่างที่เราให้ดูไปเมื่อกี้ใช่ปะน้องจะมีแบบพระจันทร์แบบเสี้ยวอย่างเงี้ยทุกคนเป็นสีขาวแต่ว่าเราก็คือแบบขี้เกียจทาสีขาวก็เลยจะใช้เป็นสีดำแทนนะทุกคน สีดำที่ใช้ก็เป็นเป็นตัวที่เรากรีดอายไลเนอร์ก็คือตัวอายไลเนอร์แบบอันนี้แบบเจลนะทุกคนก็จะเป็นตัวนี้นะคะ ก็จะทาครึ่งหนึ่งให้ดูนะคะแล้วก็ไป finish look กันได้เลยนะคะว่าออกมาแล้วเป็นแบบไหนอะไรยังไงนะคะทุกคน ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะก็เป็น finish look ของเราแล้วนะทุกคนก็จะได้เป็นออกมาประมาณนี้เลยนะคะทุกคนก็คือมีความแบบเออใส่เสื้อส้ม background สีน้ำเงิน แล้วก็แต่งหน้าโทนสีส้มนะทุกคนก็ได้ออกมาเป็นประมาณนี้นะคะ ใครชอบยังไงกับลุคนี้คิดเห็นยังไงกับลุคนี้สามารถเมนไว้ได้เลยนะนะคะทุกคนว่าเออฉันชอบลุคลุคนี้นะอะไรแบบนี้ ก็ทุกคนที่เห็นอาจารย์จะอาจจะแบบว่าไม่ได้ perfect ขนาดนั้นนะทุกคนเพราะว่าเราแบบไม่ค่อยแบบขีดเขียนกับหน้าตัวเองเยอะขนาดนั้นก็เลยแบบว่าอาจจะไม่ได้ชินอะไรขนาดนี้นะคะทุกคน อ่ะภาษาไทยก็คือตอนนี้คืองงมาก แต่สำหรับเรานะทุกคนเราชอบแบบ finish look นี้มากคือแบบมันสวยแบบ โอ้ยแบบดูอลังการเวอร์นะทุกคนทั้งที่ความเป็นจริงคือแบบแกมันแต่งง่ายมากแค่แบบทาปากสีส้มอะไรแบบนี้คัดบงคัดเบ้านิดหน่อยแทบจะไม่ได้เรียกว่าคัดเบ้าด้วยซ้ำอะทุกคนแล้วก็ทา glitter กลิตใจกลิตอายไลเนอร์ติดขนตาปลอมให้มันดูสะพรึงแบบเอออย่างนี้แล้วก็อันนี้นิดนึงอย่างนี้นิดนึงเป็นแบบ ลุคที่ได้ออกมาคือสวยมากคือแบบ แก มันไม่แย่เว้ยมันสวยแล้วมันก็ง่ายมากทุกคน แล้วทรงผมวันนี้นะทุกคนก็คือเป็นการที่แบบเราปาดขึ้นไปอันนี้นะทุกคนก็คือปาดข้างหน้าไม่ให้มีผมตกลงมานะคะ แล้วก็ทัดหัวอะไรให้เรียบร้อยนะทุกคนก็จะได้ลุคออกมาประมาณนี้นะคะ ก็คือสวยงามมาก ใครอยากเพิ่มกิมมิคหรืออะไรแบบในลุคนี้ก็คือสามารถไปแต่งแล้วก็เพิ่มกิมมิคของตัวเองได้นะทุกคนแต่สำหรับเราประมาณนี้เราถือว่าเราโอเคแล้วนะทุกคน ก็ถ้าใครชอบลุคนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กับช่อง Black Rose ด้วยนะคะ ถ้าอย่างนั้นเราขอตัวไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบาย